โดนชนท้ายมานะครับ จอดไว้หน้าบ้าน แตกหมดเลย เดี๋ยวเราไปให้พี่เอกเทรลเลอร์นะครับ เขาดูแลนะครับ เพราะว่าเราทำเทรลเลอร์จะกับพี่เอกนะครับ ที่หนองฉางนะครับ ออกจากบ้านผมไปสัก20 กว่าโลนะครับ เป็นอู่ต่อเทรลเลอร์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนไฟท้ายแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอู่เขานะครับ ว่าเขาต่ออะไรกันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวด้วยรถพ่วง ติดตามกันครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับเรากำลังจะไป VS Trailer ครับเอกเทรลเลอร์นะครับหนองฉาง อุทัยธานีนะครับ อู่พี่เอกก็อยู่ในตลาดหนองฉางเลยนะครับ หาไม่ยากนะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known
สถานีตำรวจ ครับที่ว่าการอำเภอหนองฉางอยู่ขวามือนะครับ นี่ครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ ตามรถคันนั้นเข้าไปเลย ก็เข้าไปสุดซอยเลยครับ ไปเลย นี่ถึงแล้ว <laughs> ซ้ายมือนะครับ เห็นหมู่บ้านแถวนี้ครับนี่ ถึงแล้วครับ VS Trailer เอก Trailer นะครับ นี่เจ้าของยกเองเลยนะ <laughs> ครับ พวกชนเนี่ย <laughs> พวกถอยจอดหน้าบ้านแล้วถอยก็ชน
เราออกแล้วเนี่ย
ออกผมเคยขยับออกอยู่ <laughs> เล่นเอาโคตรเลยเนี่ย
อุ้ย แรงนะเนี่ย
ตึง เห็นไหม
มาถึงถ้ำแล้วไม่ต้องกลัว
ใช่อันนี้ที่นี่ VS Trailer มีเบอร์โทรนะครับ สนใจก็ มาใช้บริการได้นะครับ ใครจะต่อเทรลเลอร์นะครับ มีทุก รูปแบบเนาะ
มีทุกรูปแบบครับ ตามสั่งก็ได้ อยากได้แบบไหนขอให้บอก
อย่างของผมเนี่ยมันจะเป็น มอเตอร์ไซค์3คันนะครับ ก็เล็กหน่อยนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะมี เจ็ตสกีด้วย แล้วก็พวกรถไถนาใช่ไหม
ครับ รถไถนา รถแมคโครเล็ก
ไมโครเล็กมีหมดเลยนะครับ
3 ตัน 5 ตัน อะไรพวกนี้ครับ
อย่างพวกนั้นก็จะเป็นล้อแบบ4ล้อใช่ไหม
ใช่ จะเป็น2เพลา
เป็น2เพลา ตอนนี้ไม่รู้พัฒนาไปยังไง ไม่รู้จุดต่อพวกนี้หรือเหมือนเดิมครับ
คล้ายๆเดิมครับ เนี่ยฮะ จะเพิ่มเติมก็คือจะมี เนี่ยงานนี่งานปัจจุบัน
เพราะผมทำกับพี่เอกไปนี่จะ2ปีแล้วนะ อันนี้ก็แบบใหม่
นี่แบบล่าสุดครับ
ล่าสุดเนาะ ใส่3คันได้นะหันหัวหันท้ายกันดีๆได้3คันนะครับ นี่นะครับมีโซ่ละ โหแต่ของผมมันล็อกข้างบนมันก็อยู่ละ
ใช่ ของพี่ชาติมี safety แล้วครับ อันนี้เป็นเทสสกีครับ เลือกสีได้
เจ็ตสกีก็จะมีลอกเนาะ
จะมีลอกอยู่ข้างหน้าครับจะมีนี่
เวลาลงน้ำอ่ะ
ครับเวลาวิ่งขึ้นจากน้ำก็หมุนขึ้นมาเลย
แล้วพี่เอกเขาเล่นเจ็ตสกีด้วยนะครับ ใครอยากปรึกษาเรื่องซื้อเจ็ตสกีมานี่ได้นะครับ
มีขายด้วยครับ
มีขายด้วย
มีเจ็ตสกีขาย
นู่นอะไรนะ
เป็นบอร์ดพายอะครับพี่ ใช้พายเอา
ไม่ได้ติดเครื่องใช่ปะ
ไม่มีเครื่องครับ ใช้พายเอา
เดี๋ยวนี้ผมเห็นมันมีเครื่องเล็กๆแล้วนะ
เป็น MotorGuide พี่
ลอยๆอ่ะ
ครับ มันเล่นได้แค่ประมาณ10นาที15นาทีไง แต่อย่างพวกนี้เราได้ออกกำลัง
โอ้ยหนีไป300ก็หมดแล้วอะ
<laughs>
เนี่ยยาง
เออพี่ชาติน่ะพี่ชาติว่าจะไปใส่แล้วไปดิ
นะ แอฟริกา
เอาไปเลย ยกมาเลย
เนี่ยโอ้โหโคตรอยากได้อะ
นานๆมา จัดไปเลยพี่ยกมาเลย ให้พี่ชาติไปเลย
thank you
นี่
เผื่อเข้าป่านี่ใส่ แอฟริกาทวิน
ดอกมันนิ่มครับ
เบอร์นี้เลย แอฟริกา แต่เนี่ยมันจะเป็น150 80 18อันนี้ 140เพราะดอกมันเป็นดอกหนาม
อ๋อ ใช้เนี่ยทำนี่ตัวนี้กำลังจะขึ้นเทรลเลอร์เจ็ตสกีลาก2ลำอ่ะ
เนี่ยเหล็กก็จะเป็นแบบความหนาแบบโอ้หนานะ
ชุบกาวไนทั้งเส้นครับ หนา3 มิล 2
3.2 มิลนะ
มาตรฐานของนอกแหละครับ เท่ากัน
เนี่ยครับดูความหนาของเหล็กนะเนี่ย นี่ผมก็ใช้มา2 ปีแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะขี่เร็วๆได้ด้วยนะ
นี่ของพี่ชาตินี่ก็เป็นเหล็กชุบนะครับ แต่ว่าทำสีดำเฉยๆนี่มันจะมองเห็นเนื้อเหล็ก ขีดมันก็จะขาวเลยพวกนี้ถ้าถลอกอ่ะแต่มันจะเป็นแบบนี้ไม่ชุบกาวไน
กำลังขึ้นใหม่เนี่ยเสียดายวันนี้เราไม่ได้ดูเลยเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมมาถ่ายใหม่อีก
ซึ่ง แหม ตัวอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้ไปอ่ะ
ไปเมื่อกี้นี่เองนะ
ลากวัวส่งลูกค้าสระแก้วครับ
มาช้า ลูกค้าเขาทั่วประเทศนะ คือต้องเปลี่ยนสองข้างเลยอะ เปลี่ยนสองตัวเลย
ตากแดดซีดฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ใส่เท่ากัน อันนู้นพี่เขากำลังดัดให้นะครับเพราะว่าโดน กระแทกแล้วก็ตรงท้ายไว้ราวนี่มันงอไปหน่อยนึง เนี่ยครับผมมันจะคดนะครับ ทำการดึง ดัดไม่มาต้องใช้เผาไฟ
เอาเนี่ยใครไอ้ต้น
แล้วก็ดึงเอานะครับ เผาไฟแล้วก็ดึงดึงดึง
เนี่ยลุงต้องปาด เนี่ยต้องปาดเนี่ย ดีนะที่มาเนี่ยถ้า ไปที่บ้านไม่เสร็จแน่
ไปที่บ้านไม่มีเครื่องมือ ต่อเข้าไปแล้วก็เชื่อมใหม่ ต้องเสยขึ้นเสยเสย
ทางโน้นอีกหน่อยทีสองที
ได้ไหม พอแล้วพี่เอกเดี๋ยวเราเอาบางโคนขึ้นมาหามันแล้วก็อยู่
ต้องผ่านี่ผ่าตรงนี้
หายแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว เดี๋ยวเอาหางหลังออก เดี๋ยวหางหลังออกหน่อยหนึ่ง
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวดัดเอาได้ เอาบางโคนขึ้นอย่างเดียว
เออ ได้เลย งั้นก็ ได้เลย
เนี่ยตรงแล้วป่ะ ตอนซื้อไม่มีโลโก้นี้นะ นี่เพิ่งทำใช่ไหม
ฮะ
นี่มาติดสติกเกอร์
เขาแสงด้วย
เรืองแสงด้วยเหรอเนี่ย อันนี้ของแท้แน่นอนนะครับเพราะเจ้าสำนักเขาติดให้เลย <laughs> เอกเทเลอร์ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ต้องมาดัดหมดเลยอะ ตรงแล้วนะครับเนี่ย ตรงเป๊ะ
ใกล้เคียงพี่
ใกล้เคียง
เหล็กมันตรงไม่ได้แล้วครับ เพราะมันเสียตรงไปแล้ว ต้องแบบการเปลี่ยนเส้นนี้
นี่ถ้าเป็นงานพวกมีเนียมสแตนเลสนี่แก้ยากเลยนะ นี่เราเหล็กมันยังดัดได้ไง
ไฟน้ำหน่อย
นี่บริการดีด้วยนะครับคิดแต่ค่าไฟ ค่าแรงไม่คิด หลังบริการนี่ถ้าอยากได้อย่างนี้ต้องมาที่นี่นะครับ
บอกไว้
นี่ราคาก็ยัง 20,000 กว่าบาทเหมือนเดิมเนาะ
แล้วตอนนี้22,000ครับ
อ๋อ 22,000เหล็กมันขึ้นนะครับ
เหล็กมันขึ้น ตอนพี่ชาติทำไป19,000เหล็กมันขึ้น 100% เต็มเลยครับ
เนี่ยไซส์นี้ก็ตอนนี้ก็ 22,000นะครับตอนที่ผมทำมาเหล็กมันยังไม่ขึ้นมันก็เลยโอ้ ทำไปแป๊บเดียวขึ้นเลยใช่ไหมของผมก็แค่เดือนเดียวแหละ
ได้
เกือบเหมือนกัน <laughs> อยู่ร้อยต่อเหล็กจะขึ้นไม่ขึ้นตอนนั้นนะครับตัดสินใจให้ทำเลยดีกว่า นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับ
ลุ้นตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวเก็บสีเนาะ
ข้างล่าง
<laughs> แถมยาง เดี๋ยวไปใส่แอฟริกาทวินเนี่ยรถประจำช่องผมอันนี้เว้นลุยได้เลยนะ โอ้ยโดนสี เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณพี่เอกมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหคิดแต่ค่าไฟค่าแรงไม่คิดนะครับ ขอบคุณมากนะครับใครสนใจจะมาทำที่นี่นะครับก็ติดต่อพี่เอกได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ไว้ท้ายคลิปนะครับ ไว้ติดต่อพี่เอกนะครับขอบคุณพี่เอกมากนะครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always Need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.